รู้ไหมว่าอะไรที่ใช้กำราบเมียที่กำลังโกรธเกรี้ยวได้เป็นอย่างดี บุฟเฟ่แบบยัทนานสักมื้ออย่างไงเล่า ผมโดนเมียใช้ให้ไปซักผ้า ก็เลยตวาดกลับไปว่าคุณก็ไปซักเองเซ่รู้ตัวอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว ซื้อหวยให้ถูกยังง่ายกว่าหาวิธีกำราบเมียเลยนะไอ้หนูเอ้ย
กำราบเมียไม่ใช่เรื่องยากขอแค่ใจเราหนักแน่น ถ้าเมียถามว่าล้างจานหรือยังให้ตอบกลับไปว่าจะให้ล้างห้องน้ำด้วยเลยไหม
ถ้าเมียงอนแล้วไล่ไปนอนนอกห้อง ก็ตะโกนบอกไปว่าขอหมอนกับผ้าห่มด้วย
เมื่อใดที่คิดจะกำราบเมียเจ้าต้องทำใจ ทำใจให้สบายจะได้ตายอย่างสงบ
กำราบเมียต้องใช้ใจใช่กำลัง
หลานเจ้า พวกเราไปซื้อกันเถอะ
แต่บางครั้งก็ต้องใช้ตังค์บ้างเหมือนกันนะ เจ้ารู้ไหมว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่ามนุษย์เมียคืออะไร ไม่มีหรอกถามไปงั้นแหละ